Establish Device Uplink near Sanctuary or Rocky Reels อันนี้เพื่อนๆจะต้องไปวางอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็จะไปที่เมืองไหนก็ได้ แต่ว่าถ้าแนะนำนะคะ ไป Rocky Reels เนี่ยจะดีกว่า เพราะว่ามันจะไปทำใน stage ที่ 2 ค่อนข้างง่าย ที่บอกได้นะคะ ก็เพราะว่าทรายมาทำที่ Sanctuary แล้วก็พอไปดู Quest 2 อ้าว เราจะต้องไปคุยกับ character 3 ตัวนี้นะคะ จะต้องไปคุยทั้งหมด 3 ตัวเลย เพราะฉะนั้นในการลงที่ Rocky Reels เนี่ยมันจะง่ายกว่าตรงที่เราสามารถหารถได้ ส่วน Sanctuary เนี่ยมันหารถไม่ค่อยได้นะคะ หรือว่าใครจะลงตรงที่ทรายลงเนี่ยแหละ แล้วก็ไปที่ปั๊ม Central Gas Station นะคะ เป็นปั๊มที่ใหญ่ที่สุดของเกาะนี้ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีรถอยู่นะคะ ทรายไม่ได้ไปที่ปั๊มกลางนะคะ แต่ว่าวิ่งมาที่คอนโดแคนยอนเลย แล้วก็มาที่ปั๊มเล็กตรงนี้ จากนั้นก็ขับไปอีกนิดเดียวนะคะ ก็ถึงร้านที่ น้องซาลาเปาอยู่แล้วค่ะทรายจะไปคุยกับน้องซาลาเปาเป็นตัวแรกเลย Bao Bros นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ร้านอาหาร เพื่อนๆเข้าไปกด E เนี่ย มันก็จะนับให้เลยค่ะ 1 ตัว ในนี้เวลาที่กดแล้วมันจะไม่มีพวกจุดๆๆที่แบบว่าเมื่อก่อนบางครั้งนะคะ เราก็จะต้องแบบไปคุยแล้วก็เลือกหัวข้อจุดๆๆก่อน คุยเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ตัวที่2ได้เลยค่ะ จะไปตัวไหนก่อนก็ได้ให้เพื่อนๆเลือกดูเอาตัวที่อยู่นอกวงก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยเข้าไปที่ในวงจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวเวลาที่เราไปโดนวงโดนอะไรแบบเนี้ย ออกมาจากคอนโดแคนยอนแล้วนะคะ ก็มาที่ตรงร้านแพนเค้กนะคะ จะมาคุยกับแมนเค้กแต่ดันไปทำ damage ใส่น้องนะคะ เพราะว่ารถมันระเบิดอะค่ะ ก็ทำให้ตานี้ทรายไม่สามารถที่จะคุยกับแมนเค้กได้ ต้องไปทำตาถัดไปเลย สวยจริงๆนะคะ ต้องระวังอันนี้ด้วยนะคะ อย่าไปทำ damage ใส่ NPC ก่อนที่เราจะคุยเพื่อทำ quest นะ แมนเค้กก็เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะคะ รถผ่านมาทางนี้เลยขอแวะไปคุยกับน้องไอติมก่อน น้องไอติมเนี่ยเวลาที่มาคุยเสร็จแล้วนะคะ สามารถที่จะเรียกหัวข้อ Prop Disguise เพื่อปลอมตัวได้ด้วยนะ มาที่แมนเค้กตัวเจ้าปัญหาตัวสุดท้ายนะคะ มาคุยกันที่บาร์ได้เลยขอคุยหน่อยจ้า ก็กด E คุยนะคะ เราจะผ่าน quest ถ้าคุยครบ 3 อันได้ XP ไปเลยค่ะ
The island, reality itself, and most importantly, you, the loopers.